สวัสดีค่ะ วันนี้โรซ่าก็ได้มีโอกาสไปเก็บภาพ ดอกไม้ สวยๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่สูง เป็นต้นสนนะคะทุกคน แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา ตอนหน้าร้อนนี่ดีจริงๆค่ะ ไม่งั้นไม่มีที่หลบแดดนะคะ เพราะว่าต้นสนของเราต้นนี้ก็ตามที่เห็นเลยค่ะว่าสวยงาม ต้นใหญ่ เราก็จะเขาก็จะปลูกดอกไม้ไว้ข้างล่างนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ที่เห็นถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นดอกแพงพวยนะคะ แต่ที่เราเห็นก็จะมีหลากหลายสีสันค่ะ มีทั้งสีแดงชมพูอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็สีม่วงอ่อนๆ สีม่วงเข้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ เท่าที่เราเห็นด้วยตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะพาเดินชมอ้อมๆไป ฝั่งโน้นก็จะมีเป็นดอกสีแดงและก็สีขาว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกสีแดงนะคะ แดงอมชมพูอ่อนๆก็มีนะคะ เป็นบางดอก แล้วก็อยู่มุมด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะคะ เราจะให้ดูต้นสนที่เราให้ชมเมื่อกี้นี้นะคะ ว่าต้นเขาสูงใหญ่ขนาดไหนเนาะ สูงมากค่ะ และก็ให้ร่มเงาที่สวยงาม สดชื่นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวล้วน จะไม่มีสีแจมนะคะ แต่ก็จะเป็นแพงพวยเหมือนเดิม ดูค่ะว่าเขาจัดสวนสวยแค่ไหน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกอ่าอมส้มนะคะ แดงอมส้ม ก็จะอยู่อีกมุมหนึ่ง ตอนนี้เขาก็จัดสวนได้งามมากเลย เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนเนาะ ฤดูร้อนส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แดงขาว แดงขาวแซมกัน เยอะ เป็นสถานที่กว้างๆเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะเขาสวยมากเลย นี่ก็จะมีต้นสนอีกเหมือนกัน ต้นสนก็จะสูงขึ้นไป แต่เราไม่ได้เก็บภาพต้นสนให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูแดงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ